สวัสดีครับพบกับเราช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ วันนี้ก็พาน้องธงไทยมารอกินกล้วยบ้านน้องบุญรอดอีกเช่นเคยนะครับ ไม่รู้จะไปไหนครับผม ก็ยังดีครับที่ได้ออกมาเดินเล่นครับ อยู่ที่นี่ก็หาที่ให้น้อง เล่นก็ไม่ค่อยมีนะครับผม บรรยากาศรอบๆก็มีแต่สวนยางสวนยูคานะครับผม แล้วก็สวนมันสำปะหลังครับ เราไม่มีน้ำมูลน้ำอะไรให้น้องลงไปเล่นครับ ครับระหว่างรอกินกล้วยครับน้องธงไทย ครับหาของเล่นแล้วครับ น้องธงไทย สวัสดีแม่แม่ FC หน่อยเร็ว ทักทายแม่แม่ FC นะครับ หันก้นให้อย่างเดียวเลยครับน้องธงไทย ครับวิ่งเล่นรอครับ หยอกเพื่อนไม่ถึงนะครับ <laughs> ถ้าปล่อยออกจากคอแม่นี่วุ่นวายเลยครับ
ลื่นนี่เลยหรือเปล่าเลย
ครับวันนี้มาก็ หลายเชือกอยู่นะครับช้างที่ไม่ได้มาก็บางตัวก็มีอาการจะตกมันครับ บางตัวก็ ป่วยบ้างนะครับ น้องอันดาครับผม ช้างเด็กเราก็มีรวมทั้งหมดก็ประมาณ4เชือกนะครับ นี่น้องบุญรอดครับน้องชายของน้องธงชัย
กับสร้างที่มีกระบะเลย
ดูน้องนี่จะไม่ค่อยดื้อเท่าพี่ธงชัยนะครับ ครับปีนคอกแล้วครับ น่าจะสูสีกันนะครับ
พัดอ่อนมือใหญ่แล้ว
ไปหาน้องธงชัยกันต่อครับ หุ่นของน้องบุญรอดก็จะอ้วนๆนะครับ สั้นๆครับ ส่วนน้องธงชัยก็สูงๆยาวๆนะครับ วันนี้ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับเด็กดื้อเรา สงสัยไม่มีคนหยอกครับ
นักเรียนจีน่ะ
ประเด็นดูสิทางดู วิ่งหาคนหยอกแล้วครับ เดี๋ยวเด็กดื้อ เดี๋ยวกลับไป บ้านก็ไปพังคอกต่ออีกนะครับ วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดื้อนะครับวัน ใส่เหนื่อยกับการพังคอกนะครับ พูดยังไม่ทันจบเลยครับ หาของเล่นแล้วครับ อยากเล่นน้ำนะครับอ้อนคุณพ่อควานนะครับน้องธงไทย กินน้ำครับ นี่นะครับช้างสมัยใหม่ก็ กินทางสายยางได้นะครับ ดูดเหมือนหลอดเลยครับ เป็นตามยุคตามสมัยครับ ช้างแต่ก่อนนี่ ต้องให้กินทางงวงครับ บางตัวเขาบางเชือกเขาจะ คาบสายยางไม่เป็นครับ มากจะไม่ค่อยกินนะครับ จะกัดเล่นมากกว่าครับ <laughs> คาบไว้แล้วครับ
อับใจบ่กับใจยัง
ครับฝากรอติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของน้องธงไทยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ